สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ลุงป้าแฟนคลับที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะคะ สบายดีกันคือเก่าเนาะพี่น้อง มาพบกับเกดอีกแล้วนะในช่อง KET USA Channel คนศรีสะเกษกันเองคือเก่าละค่ะ ในคลิปนี้เป็นวันที่ สิบสี่ นะคะมกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะเพื่อนๆนะตอนนี้ก็สองทุ่มแล้วค่ะสองทุ่มสี่สิบห้านาทีนะคะ อุณหภูมิณวันนี้ก็ไม่หนาวนะคะเพื่อนๆวันทั้งวันอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า องศาเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าก็มีเมฆนะคะ แล้วก็ เมื่อช่วงเช้านี่มี snow ไม่ไม่เชิงกับว่าเป็น snow นะคะ เหมือนกับว่าเป็นเกล็ดน้ำแข็งนะคะโปรยปลายลงมาก็ไม่หนักค่ะ แล้วก็พอช่วงบ่ายมาก็เป็น cloudy นะคะ ก็คือมีแต่เมฆค่ะ แล้วก็อากาศก็ไม่ค่อยหนาวค่ะนะคะ แต่ว่าอีกวันสองวันนี่แหละค่ะเขาบอกว่าจะหนาวเข้ามาอีกนะคะ เพราะว่ามีพายุเข้าอีกนะคะ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าจะเจอ snow หนักไหมนะคะ แต่ทาง Midwest นะคะเขาก็เจอ snow พายุ snow ค่อนข้างหนักเลยนะคะ ทางฝั่งนู้น ก็วันนี้นะคะก็ <laughs> คิดถึงค่ะ ก็เลยมานั่งทำคลิป เพราะว่าเกดก็ไม่ได้นั่งทำคลิปมาคุยกันก็หลายวันแล้วเนาะ ก็มี FC นะคะ ถามเข้ามาด้วยความห่วงใยว่าเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมทำคลิปสั้นจังในช่วงนี้นะคะ คือเกดก็จริงๆเกดก็ทำงานทุกวันนะเนาะช่วงนี้ก็คือไปทาสีทุกวันเลยค่ะเพื่อนๆยังมีสีติดหัวอยู่นะคะ <laughs> เมื่อวานนี้สระผมไปแล้วแต่วันนี้ไม่ได้สระนะคะ อาบน้ำแต่ว่าไม่ได้สระค่ะ เพราะว่าก็ไม่อยากสระทุกวันนะคะ คือสระวันเว้นวันนะคะ ก็ผมก็อยากจะตัดอยากจะไปทำทรงผมใหม่ซะเหลือเกิน แต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยอยากจะเข้าร้านอะไรสักเท่าไหร่นะคะ จริงๆอ่ะตามปกตินะเกดก็จะกลับเมืองไทยในช่วงฤดูนี้นะคะ แล้วก็กลับไปทำที่บ้านนะคะ ก็มีเพื่อนเป็นช่างเสริมสวยเขาก็จะ แต่งสวยให้ทุกครั้งนะคะ เวลากลับไปเมืองไทย แต่ทีนี้ว่าปีนี้ก็ยังไม่แน่ใจเลยนะว่าจะได้กลับเดือนไหนนะคะ ใจเนี่ยอยากจะกลับเต็มที่แล้วค่ะ แต่ว่ายังยังไม่รู้ว่าจะได้กลับเดือนไหน เพราะว่ากลับไปนี่เราก็ต้องไปกักตัวใช่ไหมคะสิบสี่วันแล้วก็คือเวลาของเกดกลับไปนี่มันก็ไม่ได้นานนะคะ เกดอย่างมากก็ลาได้เดือนหนึ่งหรือว่าเดือนครึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าเกดลาเดือนหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าไปกักตัว สิบสี่ วันอย่างเงี้ย แล้วก็รวมระยะเวลาเดินทางด้วยนี่ก็ก็คือมันก็หมดไปแล้วค่ะ ประมาณ สิบหก วันนะคะ ประมาณ สิบหก วันของเกดนี่คือไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ทีนี้ก็จะเหลือเวลาแค่ สอง อาทิตย์นะคะ สอง อาทิตย์เกดก็คงจะไม่ได้เต็มนะคะ เพราะว่าเออก็จะต้องเอ่อเผื่อเวลาวันเดินทางกลับไปด้วยอีกนะคะ ก็คือมันค่อนข้างที่จะ เวลาน้อยมากเลยนะคะ แล้วพอกลับเข้ามาที่อเมริกาเนี่ยก็จะต้องมาโดนกักตัวอีก สิบสี่ วัน ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้นนะคะ เวลาของเกดนี่คือประมาณเดือนครึ่งนี่คือก็ไม่ไม่ได้ใช้เวลาอะไรเลยในเมืองไทยแทบจะว่าได้เลยนะคะ แค่สองอาทิตย์ที่จะได้อยู่ในเมืองไทยนี่คือมันน้อยมากสำหรับเกดนะ ถ้าเกิดว่าเกดลาเดือนครึ่งใช่ไหมเออเกดจะไปอยู่เดือนนึงอย่างเงี้ยเออมันก็จะต้องเสียเวลาไปสองเดือนเลยนะคะ คือก็กักตัวที่นู่นครึ่งเดือนแล้วมากักตัวที่นี่อีกครึ่งเดือน มันก็ เป็นเดือนหนึ่งแล้วค่ะสำหรับการกักตัวนะคะนั่นก็เป็นเดือนหนึ่งแล้วก็เวลาที่ไปเมืองไทยนั่นก็อีกเดือนหนึ่งก็เสียเสียเวลาไปสองเดือนนะคะทีนี้มันก็คงจะยากต่อการที่จะทำได้นะคะเพราะว่าก็ต้องทำงานนะคะเพื่อนๆ คือเกดก็มีเรื่องแปลกๆมาจะมาเล่าให้ฟังอีกนะคะเพื่อนๆ <laughs> แต่คือก็จะบอกกับเพื่อนๆก่อนนะคะว่าสาเหตุทำไมถึงทำไอ้ คลิปสั้นๆนะคะก็เหตุผลหลักๆเลยจริงๆก็คือ ช่วงนี้คือ YouTube เขามีโปรเจกต์ใหม่ของเขานั่นแหละนะคะแต่จริงๆเขาก็ออกมานานแล้วล่ะนะคะคือเขาเรียกว่า YouTube Short นะคะเพื่อนๆก็คือเป็นคลิปสั้นๆนะคะคือโพสต์ลงไปคือเพื่อนๆอาจจะได้เห็นคลิปที่แบบว่าเป็น ไฮไลท์ไฮไลท์อะไรอะไรที่มันแบบว่าแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยเก๋ก็จะโพสต์ลงไปนะคะอะไรที่สวยๆงามๆแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยเก๋ก็จะโพสต์ให้ชมหรือไม่ก็อาจจะเป็นการอะไรอ่ะรายงานสภาพอากาศในแต่ละวันหรือว่าอาจจะเป็นการเล่นสนุกสนุกอะไรประมาณนั้นนะคะเก๋ก็อาจจะทำลงไปคือสลับกันกับการทำคลิปยาวๆที่เก๋ทำเป็นประจำนะคะคือเก๋ก็ไม่ไม่เลิกจากการทำคลิปประจำนะคะแต่ว่าอาจจะแบบคือสลับกันไปนะคะโพสต์ลงให้เพื่อนได้ชมกันก็อาจก็จะได้ไม่เซ็งนะคะดูแต่คลิปยาวๆก็อาจจะเซ็งอาจจะเบื่อกันได้นะคะเพื่อนๆนี่แหละค่ะมี เอฟ ซี นะคะบอกมาว่าที่เมืองไทยน่ะเออไม่ใช่เมืองไทยสิที่ประเทศลาวเขาก็มีพายุหิมะเข้าเหมือนกันใช่ไหมคะใครๆที่อยู่เมืองไทยอยากจะไปเห็นสโนว์นะคะไปที่ประเทศลาวใกล้ๆบ้านเราก็คงได้เห็นนะคะเพื่อนๆเพราะว่าทางฝั่งนู้นเขาอยู่ใกล้กับเวียดนามอยู่อ่าใกล้ไปทางประเทศจีนนะคะทางฝั่งนู้นมันเป็นสภาพอากาศที่ค่อนข้างหนาวเย็นเนาะบางทีมันก็อาจจะแบบมีพายุความหนาวที่พาดผ่านมาทางฝั่งนั้นมาลงที่แถวประเทศลาวไม่แน่นะบางทีประเทศไทยเราอาจจะได้เจอพายุสโนว์เข้าสักวันก็เป็นไปได้เนาะก็รักษาสุขภาพกันให้ดีๆนะคะเพื่อนๆเพราะว่าช่วงนี้อากาศค่อนข้างเปลี่ยนเนาะที่ประเทศลาวเขาจริงๆเขาเป็นเขตเมืองร้อนใช่ไหมแต่ว่าเกิดมีพายุหิมะเข้าลักษณะนั้นโดยที่เขาไม่ได้เตรียมตัวเนาะเพราะว่า มันมาเข้ามาอย่างนั้นมันก็จะต้องส่งผลนะคะแน่นอนว่าคนเราที่ไม่ไม่ได้เตรียมตัวจะรับกับสภาพอากาศที่หนาวเย็นนะคะมันก็เป็นอันตรายนะคะเพื่อนๆสำหรับเกดเองนะคะอยู่ที่นี่สิบปีเนาะสิบปีนี่เกดก็ค่อนข้างที่จะทนกับสภาพอากาศค่อนข้างได้ดีทีเดียวก็ว่าได้นะคะเพื่อนๆคือสภาพอากาศหนาวของที่นี่น่ะ มันจะแตกต่างกับอากาศหนาวของที่นู่นนะคะคือที่นู่น ทางทางแถบนู้นเป็นเขตร้อนใช่ไหมคะเพื่อนๆเวลาที่เขาไม่ได้เตรียมตัวกับการ รับสภาพอากาศหนาวอย่างเงี้ยเวลาที่เกิดมันพัดผ่านมาลักษณะนั้นนะคะนานๆมาทีอย่างนั้นน่ะคือมันจะค่อนข้างเป็นอันตรายกับผู้คนหรือว่าสัตว์ที่อยู่อาศัยนะคะแต่สำหรับพวกเรานี่คือเรามีทุกสิ่งทุกอย่างที่เตรียมพร้อมนะคะภายในบ้านเรามีฮีเตอร์นะคะสำหรับทำความร้อนน้ำที่เราใช้ก็เป็นทั้งน้ำร้อนน้ำเย็นนะคะก็ไม่ว่าจะเป็นการน้ำล้างจานหรือว่าน้ำอาบนะคะอะไรพวกนี้ก็คือจะมีน้ำร้อนทุกที่นะคะเราใช้ทั้งน้ำน้ำร้อนน้ำเย็นนะคะแต่สำหรับคนที่เขาอยู่อย่างนั้นก็มันก็จะค่อนข้างที่จะลำบากเนาะแล้วอีกอย่างนะคะคือที่นี่เป็นเมืองหนาวเมืองหนาวที่เกตหมายถึงนี่คือ ในเวลาหน้าหนาวนะคะในฤดูหนาวของที่นี่คือมันจะหนาวตลอดอย่างที่เพื่อนๆได้ชมไปในหลายๆคลิปนะคะมันจะหนาวตลอดมันจะไม่ได้มีวันที่แบบว่าร้อนเหมือนกับอยู่ที่เมืองไทยเรานะคะที่แบบว่าหนาวมาสามวันแล้วก็แบบกลางวันมาแล้วแบบร้อนระอุเลยอะไรอย่างนั้นนะคะแล้วก็ ตกเย็นมาแล้วก็หนาวอีกอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่เป็นอย่างนั้นนะคะที่นี่คือเวลามันหนาวนี่มันหนาวแล้วก็หนาวจัดหนาวสุดๆหนาวสุดขั้วมันเป็นลักษณะนั้นนะคะถึงพวกที่ปลูกผักปลูกอะไรเราถึงปลูกไม่ได้ไงคะพวกผักต่างๆมันถึงตายอากาศหนาวของเราก็เริ่มมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกา คือคือหนาวจะจัดเลยนะคะคือพฤศจิกาแต่ว่าอากาศเริ่มเย็นนี่คือเดือนกันยายนก็คืออากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะเพราะว่าเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงเนาะก็คืออากาศจะเริ่มเย็นแต่ว่าเราจะมาเริ่มหนาวสุดๆนี่คือพฤศจิกาธันวาแล้วก็มกรากุมภามีนานะคะนี่คือเราจะหนาวสุดๆแล้วนะคะนี่มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะคือเราอยู่ในโซนที่เป็นเมืองหนาวนะคะ ก็คืออยากจะอธิบายให้เพื่อนๆได้เข้าใจกันนะคะแล้วก็ คือเรื่องเรื่องแปลกๆที่เกดจะเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะก็คือ ตั้งใจฟังนะ <laughs> เดี๋ยวฟังไม่รู้เรื่องไม่ใช่อะไรหรอกคนพูดอาจจะพูดไม่รู้เรื่องนะคะต้องขอโทษขออภัยนะคะถ้าเกิดว่าคำไหนผิดพลาดไปก็ต้องอขอโทษไว้ก่อนนะคะคือ เพื่อนของสามีถ้าเพื่อนๆจำได้ที่เขาชื่อสกอตนะคะ คือวันก่อนนะคะ วันก่อนใช่ค่ะคืนวันก่อนตอนสองทุ่มเกดพานิกกี้ออกไปหน้าบ้านนะเกดก็ยังไม่ได้อาบน้ำนะก็ยังใส่ในชุดทำงานนะเพราะว่ากลับเข้าบ้านมาก็มาทำนู่นทำนี่ เพื่อนของสามีเขามีรถโฟร์วีลนะคะก็คือรถที่เราเรียกว่า เอ ที วี ยู ที วี อะไรนั่นแหละนะคะเขาเพิ่งจะซื้อใหม่นะคะแล้วเขาก็ขับมา ขับมาตอนสองทุ่มนี่คือมันเปลี่ยว เพื่อนๆก็รู้ว่าข้างนอกบ้านเกดนี่มันไม่มีอะไรเลยใช่ไหมคะคือตอนกลางคืนมันดึกๆอ่ะมันก็จะมืดยิ่งมัน ฤดูหนาวอย่างนี้นะคะคนเขาก็จะไม่สัญจรไม่เหมือนช่วงในฤดูร้อนนะคะมันก็จะแตกต่างทีนี้คือมันมืดแล้วมันก็ไม่มีใครที่เขาสัญจรไปมาเลยค่ะมันจะเงียบสนิทเลยทีนี้เขาก็บ้านเขาอยู่ทางฝั่งนู้นเพื่อนๆก็ทราบใช่ไหมคะที่เกดโพสให้ชมแล้วในหลายๆคลิปเขาก็ขับมาที่สี่แยกตรงนี้ค่ะที่หน้าบ้าน ขับมาตรง ป้ายของฟาร์มนั้นนะคะก็คือเขาก็ไปจอดแป๊บหนึ่งแล้วเขาก็ turn around แล้วก็กลับไปนะคะเกดก็คิดว่าเออเห็นแล้วก็รู้ว่าน่าจะเป็นรถของเขาคือเขามีเขาใส่ไอไอ snow plow นะคะที่ว่ามันเป็นใบไถที่ไว้สำหรับไถ snow ออกจากถนนนั่นแหละนะคะก็เลยแบบว่าไฟหน้ารถของเขามันก็สว่างอยู่เกดก็เลยมองเห็นว่าเออนะน่าจะเป็นเขาเกดก็ไม่ได้คิดอะไรนึกว่าเขาจะมาแล้วก็มาคุยอะไรหรือว่ามาพูดอะไรเกี่ยวกับเอ่อมาคุยอะไรฝากไว้ให้สามีเกดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเกดก็ไม่ได้ใส่ใจทีนี้เขาก็มาจอดอยู่ตรงนั้นแล้วเขาก็ พักหนึ่งเขาก็ turn around กลับไปนะคะเกดก็เออแล้วไปนะอะไรอย่างเงี้ยทีนี้เกดก็ไม่ได้สนใจว่าเขากลับไปถึงบ้านเขาหรือเปล่านะคะ เขาก็ไปจอดอยู่ตรง กลางที่ใดที่หนึ่งนี่แหละค่ะประมาณ สามสี่ นาทีผ่านไปเกดก็ยังยืนอยู่ที่เดิมนะคะเพราะว่ารอนิกกี้ก็ปล่อยให้เขาเดินรอบๆไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย เขากลับขึ้นมาอีกค่ะเพื่อนๆเขาขับกลับขึ้นมาอีก แล้วก็มาจอดอยู่ที่เดิมนี่ก็มาจอดนานนานกว่าเดิมนะคะเกดก็เลยมองไปอีก ก็มองไปอีกเอ้าเพราะทำไมเขาขับกลับมาอีกก็เกดก็งงนะแล้วทีนี้อ่ะเขาก็ turn around กลับไปทีนี้เกดก็มองว่าเขากลับไปกลับไปนี่เขาจะไปจอดตรงไหนอีกหรือเปล่าแล้วก็จะกลับไปบ้านเขาเลยหรือเปล่าอะไรยังไงนี่เกดก็ยืนมองจนแบบว่ามันก็จะมองเห็นนะคะถนนตรงนี้มันเป็นเนินเขาใช่ไหมมันก็จะเป็น ที่ราบลงไปทางฝั่งนู้นนะคะแล้วทีนี้มันก็จะขึ้นเนินไปทางบ้านเขาตรงนั้นน่ะทีนี้เขาก็ขับไปแล้วก็ไปขึ้นเนินนะคะทางขึ้นไปบ้านเขาน่ะเกดก็มองเห็นไฟรถแล้วก็เออรู้แล้วว่าเขากลับบ้านแน่นอนทีเนี้ย ทีนี้เกดก็เลยมาสงสัยนะคะเพื่อนๆก็ให้เพื่อนๆช่วยคิดนะอาจจะคิดว่าเกดคิดไปเองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคืออย่างที่เพื่อนๆทราบว่าเกดก็อยู่คนเดียวนะคะเพราะว่าสามีกว่าจะกลับถึงบ้านก็สี่ทุ่มห้าทุ่มไม่ก็เที่ยงคืนก็คือแล้วแต่ว่า สภาพการจราจรในท้องถนนนะคะก็อย่างที่เพื่อนๆทราบกันแล้วทีนี้ สามีกลับมานะคะเกดก็เลยบอกให้สามีฟังเลยว่า ทำไมเขาทำลักษณะนี้ฉันไม่เข้าใจแกก็เลยบอกอย่างเงี้ยคือ เอ ที วี ของเขามันก็เป็นรถเล็กใช่ไหมแล้วทีนี้ มันก็เสียงไม่ดังมากใช่ไหมคะอาจจะมาจอดไว้ตรงที่ใดที่หนึ่งอาจจะเดินมาส่องแอบดูเราภายในบ้านเราหรือเปล่าอันนี้แกคิดไปเองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพื่อนๆแต่มันมันเป็นอะไรที่แปลกค่ะมันแปลก เสียงเสียงนาฬิกาเสียงนาฬิกาดังเดี๋ยวแป๊บนึงที่มันแปลกก็คือ ทำไมถ้าเกิดว่าเขาจะมีอะไรที่จะคุยกับเกดนะคะหรือว่ามีอะไรจะคุยฝากไว้ถึงสามีอะไรอย่างเงี้ย เขาเห็นเกดยืนอยู่ตรงนั้นน่ะจริงๆเขาน่าจะขับเข้ามาแล้วก็เออมาคุยกับเกดก็ได้หรือว่าถ้าเกิดว่าเขาจะไปที่ใดที่หนึ่ง อ่าไปทางฝั่งนู้นไปทางฝั่งนู้นคือมันมีเป็นสี่แยกใช่ไหมที่เพื่อนๆเห็นนั่นแหละค่ะก็คือทำไมไม่ไปเลยล่ะทำไมถึงขับมาแค่ตรงนั้นแล้วก็อ่ะขับกลับไปแล้วไปอ่าจอดครึ่งทางแล้วก็ขับกลับมาอีกเอาทำไมทำอย่างนั้นอันนี้คือเกดอยากจะทราบเหตุผลจริงๆนะคะเพื่อนๆมันเป็นอะไรที่มันทำให้เราไม่ไว้ใจอะค่ะนะคะคือเกดคิดไปเลยว่าเอ้ามันทำลักษณะนี้น่ะเหมือนกับการว่า ลักษณะจะมา มามามาส่องดูมาแอบดูเราหรือเปล่าเพราะว่าเขารู้ว่าสามีเกดเนี่ยกลับบ้านดึกนะคะแล้วเกดก็อยู่คนเดียวโดยตลอดก็ไม่ได้สนนะว่าตัวเองจะใส่เสื้อผ้าแบบไหนอะไรยังไงนะคะเวลาที่เราเดินในบ้านตัวเองเนาะก็ไม่ได้ใส่ใจว่าเราจะทำอะไรนะคะส่วนตัวของเรา คือบางวันนิกกี้เขาก็เห่านะเพื่อนๆเวลาที่เกดนั่งนั่งอยู่ในบ้านสองทุ่มสามทุ่มนะเขาก็เห่านะคือเกดก็ออกมาเปิดไฟแล้วก็ส่องส่องดูรอบๆนะก็ไม่เห็นมีอะไรนะเพื่อนๆแต่เขาเนี่ยเห่าเห่าเห่าเกดก็ได้แต่ตะโกนบอกเขาว่าไม่ต้องเห่าคือมันมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยเกดก็เลยมาคิดว่า มันเป็นไปได้หรือเปล่าที่เขาจะมาแบบมาแอบดูเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วไอ้นิกกี้คือสุนัขนะเวลามีอะไรที่มันผิดปกตินะคะคือเขาก็จะแบบเห่าให้เรารู้นะคะว่ามีอะไรมาอ่าเขาได้ยินเสียงอะไรได้กลิ่นอะไรอยู่หน้าบ้านรอบๆบ้านอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็จะเห่าตลอดนะคะนิกกี้จะเป็นอย่างนั้นนะคะแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรผิดปกติเขาก็ไม่เห่านะคะจำได้ไหมคะที่เกดโพสต์ไปในคลิปหนึ่งว่าที่มีเรื่องแปลกๆเมื่อตอนวันปีใหม่นั่นน่ะนะคะวันปีใหม่นั่นน่ะที่ว่ามีคนไปเดินเคาะประตูบ้านญาติของสามีนะคะที่อยู่ตรงนั้นน่ะที่เขามาเช่าบ้านอยู่ตรงนั้นแล้วก็ neighbor ของเขานะคะที่ถัดไปบ้านหลังถัดไปที่ว่าไปเคาะประตูดึกดึกดื่นดื่นนะคะเพื่อนๆนั่นน่ะเกดก็เลยมาคิดว่า มันเป็นอะไรที่เหมือนกับมัน สอดคล้องกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไม่แน่นะเราอาจจะคิดไปเองก็ได้นะแต่ว่าก็ป้องกันไว้ก่อนนะคือคิดคิดมากไว้ก่อนนะ <laughs> เรื่องเรื่องลักษณะนี้คือว่าคิดมากไว้ก่อนจะดีเพราะว่าคือเราอยู่ในที่ ลักษณะนี้นะคะเพื่อนคือมันเป็นบ้านนอกแล้ว คือเวลาที่เกิดอะไรขึ้นนะคะมันก็ค่อนข้างที่จะ ไม่สามารถที่จะไป ร้องตะโกนให้ใครเขาได้ยินได้นะคะเพื่อนๆนอกจากว่าเราจะต้องเตรียมพร้อมรับมือกับทุกอย่างไว้นะคะแล้วสามีก็เลยบอกว่าประตูไว้ตลอดเขาบอกอย่างเงี้ยก็ คอยดูอยู่เรื่อยๆเขาว่าอย่างเงี้ยล็อกประตูไว้เขาบอกว่าไอ้เพื่อนของเขาคนนี้ก็มีท่าทางอะไรแปลกๆเขาบอกอย่างเงี้ยเออแล้วเดี๋ยวฉันจะไปหาเขาในวีคเอนด์เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะรอฟังดูว่าเขาจะพูดอะไรหรือเปล่าฉันจะไม่เอ่ยอะไรหรอกอย่างเงี้ยแต่ฉันจะฟังเดี๋ยวฉันจะรอดูว่าเขาจะพูดอะไรเอ่ยอะไรขึ้นกับเรื่องนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออสามีเกดเขาก็บอกว่ามันก็แปลกนะมันเป็นเรื่องที่ มันเป็นเรื่องที่แปลกเขาก็บอกอย่างเงี้ยนะเขาก็ไม่ได้พูดอะไรมากเขาก็บอกแค่นั้นแหละนะคะ เพื่อนทุกๆท่านเลยนะคะ ที่คอมเมนต์มา feedback มาในคลิปเกี่ยวกับชาวออมิชคลิปล่าสุดที่เกดโพสต์ลงไปนะคะ ก็มีคอมเมนต์มีคำถามมามากมายเลยนะคะ เดี๋ยวไว้เกดจะทำคลิปแล้วก็ตอบคำถามให้กับเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเกดก็จะไปหาข้อมูลที่แน่ใจแน่ชัดนะคะ ก็จะมานำมาทำคลิปเล่าสู่เพื่อนๆได้ฟังกันอีกทีนะคะ ก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เข้ามารับชมและติดตามกันตลอดนะคะ ถ้าชอบคลิปไหนก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อนๆจะได้รับชมในคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านอีกครั้งค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกันทุกๆคนในทุกๆวัน กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ